ละมั่งเสียงระเบิดของพวกพลเมียผม แล้วคุณคงกระจุยไปไกลด้วยอยู่งี้ดีกว่านะ
ฉันนางสไวเซอร์ค่ะ เออเรียกชื่อว่าเฮเรนาสไวเซอร์บอกว่าคุณมานี่ ฉันเอาน้ำชามาให้ คุณดื่มซะนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ รู้ไหม คุณไม่ควรเป็นห่วงปืนบ้าๆพวกนี้นัก มันอยู่นี่มาห้าวันแล้วไม่เห็นมีใครสนใจเลย
ห้าวันเลย
ใช่
ผมอยู่นี่มาห้าวันแล้วเหรอ
ใช่ห้าวันคุณมีไข้ คุณดีขึ้นอย่างนี้เราก็ใจชื้นแล้ว
อรุณสวัสดิ์ผู้กองหนุ่มคนเก่งวันนี้เป็นยังไงบ้างอะ คุณน่าจะหยุดแกว่งไอ้ปืนนั่นได้แล้วนะเดี๋ยวใครได้เจ็บตัวกันหรอก
ทำไมคุณไม่พูดอะไรบ้างตอนขึ้นเรือมาเนี่ย
ก็คุณดูท่าจะไม่ฟังนี่ อีกอย่างหนึ่งผมห่วงอีกเรื่องหนึ่งมากกว่า อย่างเช่นไม่ต้องกระจุยเป็นชิ้นยังไงขอโทษนะ ที่ชกหน้าคุณสักหนักไปหน่อยขอโทษอย่างมากเลยอย่าโกรธกันนะ
ไม่เป็นไรนึกว่าให้ทาน
เออค่อยยังชั่วหน่อย เอาละคุณต้องกินนี่ ตอนที่ตื่นขึ้นมาหมอสั่งเอาไว้อะ เอาหมอเขาสั่งไว้นะ
โอ้พระเจ้าพวกเขามาจากไหนกันเนี่ย
ทั้งใกล้และไกล จากรอบๆนี่ บางคนต้องเดินทางหลายวันมาหาโอแกงก้า
โอแกงก้าคืออะไรเลย
ไม่ใช่อะไรหรอก ต้องถามว่าเขาเป็นใคร ก็เป็นหมอไงล่ะ มานี่สิผู้กองเดี๋ยวก็รู้ มา
ไงเป็นยังไงบ้างซีมู
หายดีครับไม่ต้องห่วงครับผมสบายดี
ว่าไงผู้กองเดนไม้หน่วยกล้าตายไคเซอร์ ยังอยู่ครบ โชคดีจริงๆนะ
คนของผมล่ะ
รอดห้ารวมทั้งคุณด้วย
แล้ว เรมี่ล่ะทหารยุโรปอีกคนหนึ่ง
เขาก็ถามถึงคุณด้วยเดี๋ยวผมพาไปหา ถือว่าโชคช่วยนะ ตัวเขายังกับวัวอย่างนี้นะ
แล้วเท้าของเขาล่ะครับ
มีสัตว์ฝังตัวลงไปวางไข่ด้วย อย่าห่วงเลยเดี๋ยวเขาก็เดินได้ผมว่าไข่ออกแล้วฆ่าเชื้อแล้วเสียนิ้วเท้าไปสองถือว่าโชคดี
รุสวาคุณสลาวยินดีที่คุณยังอยู่นะ
โอ้ผมยังไม่อยากไปนะผมล้อเล่นนะ ผมยังไม่อยากตายหรอก
เรมี่มีคนมาเยี่ยมนะ ผมขอตัวนะคนไข้กำลังรออยู่
นึกแล้วว่าตัวอยู่บนเตียง หนีทัพมาอีกแล้วสิเนี่ย
หมอได้บอกนายไหมนิ้วเท้าฉันหายไปสอง เหลืออยู่แปดแต่ก็เกินพอจะโดดเตะนายได้นะ
นายดูดีขึ้นนี่นะ เขาบอกว่าไม่นานนายก็ลุกขึ้นเดินได้แล้ว
อย่าให้ฉันเต้นรำแล้วกัน
<laughs> ไม่มีทางหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะนิ้วเท้าหลุดเหมือนนายนะ ฉันขอโทษนะเรมี่ ฉันผิดเอง
ซี เอส ราวี เขาเป็นคนดีนะคุณสไวเซอร์นะ เราเป็นหนี้ชีวิตเขาแล้วล่ะ
<laughs> เยี่ยมเลย คุณเล่นได้เฉียบมากครับ
ปกติผมเล่นออร์แกน เพลงของบาร์กสุดโหดยังเล่นไม่ได้เลย
อัลเบิร์ตชอบถ่อมตัวอย่างนี้แหละ ในยุโรปก็เป็นนักเปียโนมีชื่อนะ
เฮเลนาไม่เอานะ
เป็นอาจารย์ด้วย เขาจบปรัชญาเทววิทยาแล้วก็แพทย์
อ่ะนั่นไง เอาเอาใหญ่
แถมเขียนหนังสือทั้งสามวิชาด้วย
เฮเลนาเดี๋ยวเขาก็เบื่อแย่หรอกผมก็ด้วยนะ
เขาไม่ชอบอวด ฉันเลยทำหน้าที่แทนเขา
อ๋อ เจ เอส บาร์ก บาร์กนักดนตรีและกวี พอลและผู้ถ่ายทอดงาน ว่าผมถามอย่างนี้คุณคงจะไม่โกรธนะ คนระดับคุณมาทำอะไรหลังเขาแบบนี้นะครับเนี่ย
เปิดโรงพยาบาลไง
ใช่ครับผมก็พอจะเห็นหรอกแต่ว่าทำไมเหรอ
เพราะมันต้องมีสิ
แต่มันดูสิ้นหวัง
คุณออกจากยุโรปแล้วก็มาที่นี่ คนเก่งอย่างคุณเนี่ยนะ
ผมต้องใช้มันในการรับใช้มนุษยชาติพระเจ้าให้ปัญญาเรามาใช้ในด้านต่างๆถ้าไม่ใช้มันนี่สิจะน่าเสียดาย
โมเสสคุณจะรู้จักข้อนี้ดีนะ
<laughs> คุณนี่หัวไวนะร้ายแต่เร็วนะ
แล้วคุณอยากจะบรรลุเป้าหมายอะไรกันเหรอ ทวีปทั้งทวีปเต็มไปด้วยเชื้อโรคนะ สิ่งที่คุณทำนะไม่ได้ต่างจากหยุดคลื่นทะเลเลย
เข้าใจไหมจุดหมายผมก็คือเก็บกรวดจากชายหาด ผมช่วยได้ไม่มากกว่านี้แต่ก็ช่วยได้หยิบมือหนึ่งทุกวัน กรวดที่เก็บได้ทุกก้อนมันมีคุณค่า ผมได้ช่วยคุณใช่ไหม เล่นเป็นไหมล่ะหืม
ก็เคยเรียนมาบ้างเหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ
<laughs> การเก่งนะไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกพยายามเท่าที่ทำได้สิสำคัญนะ <laughs> ลองดู <laughs> แต่ผมมีเกียรติต่อไปนี้ผมขอเสนอการ duet recital ที่เยี่ยมที่สุดในกับบวานา
ก็ไปเป็น duet recital อันเดียวในแก๊ปวาน่านี่ครับ
<laughs> ก็ใช่สิ
อ๋อ
Oganga tauti bikolo efa ya mbuta mutu mbuta mutu atindi bisho na oganga
เขาพูดอะไร
คนพวกนี้มาจากเผ่าปาฮูอินที่อยู่ทางต้นน้ำครับ พวกเขาพายเรือทั้งคืนเพื่อมารับโอแกงก้าเขาขอให้โอแกงก้าไปด่วนที่สุดลูกชายหัวหน้าเผ่ากำลังจะตาย
Toshengina binobuya na oganga elong.
เขาถูกส่งมารับโอแกงก้าเขาจะพาคุณล่องขึ้นไปด้วย
จะไปยังไง พวกเขาไม่ไหวแล้ว ดูสิเหนื่อยกันแย่เลย
บังเอิญจริงๆที่ผมมีเรือให้เช่านะ
จะไปถึงไหมล่ะ
ต้องใช้ไม้ต้มน้ำไม่มีอะไรกว่านั้นแล้วล่ะ
อืมดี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 ไป อารยธรรมล่มสลายไปมากมายเลย
เพราะสงครามเลย
ไม่ สงครามไม่ใช่สาเหตุนั่นเป็นอาการ จะเป็นไปได้ไหมที่คุณเจอเข้าบ้านคนแปลกหน้าและฆ่าทุกคนแล้วก็ยึดบ้านเอาไว้ซะเองนะฮะ
ไม่มีทางหรอก
ทำไม
ก็ก็มันผิดนี่ครับ
ใจคุณบอกอย่างนี้แต่กันนั้นพอรัฐบาลตัดสินใจให้บุกบ้านผู้อื่นและฆ่าฟันกันคนมีศีลธรรมดีๆเป็นล้านก็ยังทำตามกันแม้พวกเขาอาจจะต้องตายด้วยทำไมกันนะเพราะเหตุใด
มันมันไม่เหมือนกันนี่ครับ ไม่
มันเป็นสิ่งที่คุณถูกสอนให้เชื่อสังคมไม่ต้องการคนที่คิดอะไรได้เองแต่ต้องการคนรับใช้ที่จะทำทุกอย่างตามสั่ง คนก็ต้องการสังคมที่คิดให้เขามันก็ง่ายดี มันทำให้ไม่ต้องเลือกอะไรนักมันก็ ไม่เหลืออะไรให้นอกจากการต้องเชื่อฟังลองคิดถึงโลกสิ ถ้าไม่มีใครวางใจประเทศให้เป็นตัวแทน ลองนึกดูนะถ้าทุกคนต้องมีเหตุผลในสิ่งที่เขาทำความหวังในอนาคตมนุษยชาติอยู่ที่ชาติ รัฐบาล ศาสนา แม้กระทั่งดวงดาวเอง มันมีอยู่ในใจเท่านั้นนะ
เรามาทันเวลาไหม
หวังว่าคงทัน เพราะเธอช่วยไง
โอแกงก้าหมายถึงอะไรเลย
หมอยา ผู้รักษา ผมว่าคำแปลที่ถูกที่สุดก็คงเป็นผู้ให้และพรากชีวิต
ผู้ให้และผู้พราก
คนเผ่านี้ยังไม่เข้าใจเรื่องยาชา ฉะนั้นตอนเขาสลบไปเขาจึงคิดว่าผมเอาชีวิตเข้าไป และเมื่อเขาตื่นขึ้นหลังการผ่าตัด เขาก็เลยคิดว่าผมชุบชีวิตเขาขึ้นมา
Mpasi na ngai esili. Ya solo mpasi na ngai esili.
เขาว่าไงบ้าง
ผมหายเจ็บแล้วผมหายเจ็บแล้ว
Natosi yo mganga. Na kolongola ngai na kati ya mpasi oyo.
เขาบอกว่าเขาขอบคุณโอแกงก้าพวกคุณพาความเจ็บปวดจากไป
เอาละทีนี้คุณบอกอะไรเขาหน่อยนะ
Oyo munganga alobi.
คุณได้รู้ถึงความเจ็บปวดอย่างแท้จริงและได้หายจากมันแล้ว
Nde oyekeli mingi mingi mpo na mpasi oyo lelo obiki.
ในฐานะคนที่เจ็บปวดคุณต้องคิดว่ามันเป็นหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ในชีวิต
Omeka kosala balinga bazali na mpasi te.
ที่จะทำให้ผู้อื่นหายเจ็บปวดถ้าทำได้
Manso po te ete omeka kosa baninga to bandeko oyo.
และอย่าได้ทำมัน
Kota ndeko to moto na kati ya mpasi te. Eh?
Esengi mingi.
<laughs> คุณเห็นหน้าชายคนนี้แล้วยังจะถามผมอีกไหมว่ามาแอฟริกาทำไม
หัวหน้าเผ่าถามเกี่ยวกับสงครามในยุโรปเขาถามว่าผู้คนล้มตายมากไหม
Baleki misato.
มากกว่าสามไหม
ใช่ มากกว่าสาม
Baleki misato.
Bakoki kozala lokola zomi.
สิบคนเลยได้ไหม
ใช่ถึงสิบคนเลย
E, ya solo baleki zomi.
Mbuta mutu atuni ndenge nini? Bitumba oyo ekomi makasi boye mpo na nini bakokonzi ya kokoka? Na bino bakokaketi kosongane liboso. Sikoyo ndenge kani bakokoka bakwite bawei?
เขาบอกว่าเป็นสงครามที่สูญสิ้นมาก และทำไมพวกหัวหน้าไม่มาคุยกันเองล่ะ แล้วเผ่าคุณทำไมจ่ายค่าคนตายได้มากมายนัก เขาถามมา
หมายความว่ายังไง
ที่นี่เมื่อสองเผ่าทำสงครามกันก็มีกฎว่าแต่ละฝ่ายจะจ่ายค่าชดใช้ถ้ามีคนตายขึ้น
ค่าชดใช้เหรอ
ก็เป็นไก่มั่งแพะหมู
พวกเขาตีค่าคนเหมือนเงินเหรอ ป่าเถื่อนชะมัดเลย
อย่างน้อยเขาก็ให้คุณค่ามันซึ่งมันเกินกว่าจะบรรยายเทียบกับเพื่อนชาวยุโรป ถ้าคุณอยากเปรียบเทียบความป่าเถื่อนน้องชายผมเขียนหนังสือด้านสงครามบ่อยเลยล่ะเร็วๆนี้ฝรั่งเศสพยายามยึดพื้นที่ลิงกินคุปของเยอรมันซึ่งเป็นภูเขาใกล้ๆนะ ฝรั่งเศสส่งคนครั้งแล้วครั้งเล่าขึ้นเนินไปการข้ามฝั่งดำเนินไปหลายชั่วโมง ก่อนที่พลฝรั่งเศสจะยกเลิกการบุกทหารเขาก็ตายไปแล้วสามหมื่นนาย คนพวกนี้ตายสิบคนจะว่ามากเลย แล้วผมจะอธิบายว่าเราตายสามหมื่นบนเนินเขาลิงกินคุปหรือผลการสู้รบ หรือว่าคนตายไปแล้วเจ็ดแปดล้านในสงครามนี้ได้ยังไง
Koboma bato dix bandele balingi mbongo mingi.
เขาว่าไงเหรอ
เขาบอกว่าพวกยุโรปคงจะรวยมากที่ฆ่าคนตั้งสิบคนในสงครามนี้
บนสายน้ำสายนี้แหละ ในการเดินทางแบบนี้ด้วย ที่ความคิดผม ล่องลอยไปไกล ซึ่งผมเข้าใจหัวใจและจิตใจตนเอง และในความคิดอันสงบนั้น ทำให้ผมนึกถึงวลีหนึ่งขึ้นมา ความนับถือชีวิต ทุกสิ่งที่ผมเป็นและอะไรที่ผมจะเป็นมาจากมันและกลับไปสู่มัน
หมายความว่ายังไงเหรอ
คุณให้คุณค่าชีวิตคุณเองไหมคุณอยากอยู่ต่อไหม
แน่นอน
นั่นเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดที่เรารู้อยู่ สิ่งที่เราเหมือนกับสัตว์อื่นทั้งหมดการอยากมีชีวิตต่อไป คนที่คิดจะสำรวจจิตใจและรู้ความจริงอันนี้ ฉันมีชีวิตซึ่งอยากอยู่ต่อ และอยู่ท่ามกลางชีวิต ที่อยากอยู่ต่อ มองไปรอบๆสิ ชีวิตมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งต้นไม้ แมลงวันบ้างก็เขียนซิมโฟนีหรือสร้างโบสถ์แต่ที่สำคัญเขาอยากมีชีวิตและมีชีวิตต่อไป คนที่คิดแล้วจะเคารพทุกชีวิตเหมือนกับชีวิตของเขาเอง
แต่ บางทีการฆ่ามันก็เลี่ยงไม่ได้นะ จะกินผมก็ต้องล่า ถ้าอยากรอดจากเสือดาวผมก็ต้องยิงมัน
ถ้าคุณจะได้คำแนะนำคุณก็มาผิดที่แล้ว การนับถือเป็นสภาพทางจิตใจไม่ใช่กฎเกณฑ์ ที่เราต้องทำก็คือ ทำทุกอย่างโดยรู้ตัวดีความดีก็คือ ทุกสิ่ง ที่สนับสนุนชีวิต ความชั่วคือทุกสิ่งที่ทำลาย รู้แค่นี้แล้วคุณก็ตัดสินใจเอง
นั่นอะไรอ่ะ
ดูเมื่อเรือตระเวนฝรั่งเศส มีเรื่องอะไรกันเหรอ ใครเป็นคนสั่งการเนอะ
ของผู้กองรอสแตนกองทัพฝรั่งเศสชไวเซอร์อยู่บนฝั่งไหม
ผมเองชไวเซอร์
คุณหมอชไวเซอร์คุณต้องออกจากเรือและมอบตัวให้กับผมแล้ว
ทำไมล่ะผมจะผิดอะไร
ทำตามที่บอกกันแล้วกัน
ไอ้ห่วย มีเชื้อหลังค่อมสัตว์หน้าขนตัวเชื้อโรคอินนี่ค่อยยังชั่วช่วยนี่นี่ ช่วยช่วยช่วยฉันอธิบายให้พวกโง่นี่มันฟังหน่อยดิ
เฮเลนาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ดูเหมือน เขาจะไม่ให้เราอยู่ในพื้นที่ฝรั่งเศสแล้ว
อธิบายหน่อยได้ไหม
คนสัญชาติเยอรมันทั้งหมดที่ยังอยู่บนพื้นที่เราจะต้องถูกส่งกลับยุโรป จากคำสั่งวุฒิสมาชิกคาโมซู
ผมอยู่นี่มาสี่ปีนะตั้งแต่สงครามเริ่มนะเราไม่เคยทำให้ฝรั่งเศสเดือดร้อนเลย
นั่นไม่ใช่เรื่องของผมผมต้องพาคุณไปที่กองทหารฝรั่งเศสที่ฟอร์ซอนติให้ได้
ฐานะนักโทษสงครามเหรอ
จะเรียกอย่างนั้นก็ตามใจ จับเขาขึ้นเรือไป
ไอ้หมาฝรั่งเศสไอ้ ลุยกับฉันหน่อยไหม
หยุดได้ไหม
ฉันอยากให้เละเลยอ่ะมาเอามา
นี่คุณร้อยโทหยุดนะ นี่ฟังนะ
จริงนะ มาแบ่งมากเลย
ผู้ชายคนนี้เขารักษาได้แต่คนป่วยเท่านั้นเองนะ
เขาเป็นเยอรมัน คำสั่งของเราบอกชัดมาก คุณไปร้องเรียนกับหัวหน้าของเราก็ได้นี่นะไปเลย
หัวหน้าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาอยู่เขาคงจะเห็นเหตุผลบ้างนั่นแหละ
หลีกไป
ตีทำไมกำยำ
นี่ ผมมีงานที่สำคัญมากกว่าให้คุณกับลูกน้องนะคุณเห็นเรือนั่นไหมมันมีอาวุธเต็มลำเตรียมไปทะเลสาบทางกันยิก้าผมอยากให้คุณลืมนี่แล้วพาผมไปทางตะวันออกแทนซะได้ไหม
คุณบ้าไปแล้วเหรอเดินทางไปเดือนๆนะ
มันจำเป็นมากนะที่เราต้องเอามันไปเขาต้องใช้มันในการบุกทอมโบรานะ
ทอมโบล่าน่ะโดนถล่มแล้ว เมื่อสามวันก่อน ผมเกรงว่าอาวุธคุณน่ะจะไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วนะแล้วทีนี้หลีกไปแล้วก็หยุดปกป้องคนเยอรมันนี่ได้แล้วก่อนที่ผมจะสงสัยว่าคุณอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ คุณทำให้ผมยุ่งยากทำไมนะคุณน่าจะเข้าใจนี่นะ ผมรับคำสั่ง ผมเป็นทหารเหมือนคุณ
พวกบ้าอำนาจที่มีปืนนะสิ
เฮ้ย
โอ้โหยืนไม่ระวังเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาไงเอาไง
จ้า
เอาสิไงก็ได้
จับพวกนี้ไว้แล้วก็เตรียมยิง ถ้าเขาก่อเรื่องอีกให้ยิงข้อหาทรยศ เอาตัวหมอแล้วก็เมียของเขาขึ้นเรือเดี๋ยวนี้ไปเร็วเข้า
ไม่นะ ไอ้เลว ปล่อย ไม่ไอ้เลวปล่อยสิ
ทุกคนขึ้นเรือ
และพวกเขาลอสตัน
ใคร
คนในนั้นคนไข้ คนป่วยคนที่เจ็บ เขาจะเป็นยังไงกันบ้างเหรอ
สุดแล้วก็ตายนะสิ
ออกเรือได้ ความล่อแหลมในเขตเรามันน่ากลัวไป ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะ
แต่ชเวเซอร์ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เขารักษาคนป่วย
ถ้าไม่มีเขาเราทั้งคู่ก็ตายไปแล้ว เราต้องทำอะไรนะต้องมีการอุทธรณ์สิ
แต่จะมีอะไรให้อุทธรณ์การตัดสินน่ะมันชี้ชัดเลยเขาได้เป็นเยอรมันและเขาต้องไปแค่นี้เองอะ
ก็แล้วทำไมคุณไม่ฟังบ้างเล่าทำไมไม่พยายามเข้าใจพวกนั้นถูกทิ้งให้ตายอยู่นั่น เราพูดถึงชีวิตคนนะมันไม่ได้มีค่าบ้างเลยเหรอ แล้วทำไมกระดาษบ้านี่ถึงได้มีค่านักเล่าเฮ้ย
โอ้
บัดซบ
โง่ร้ายนะ
พวกนี้แหละที่จะพาเราไปตาย
<coughs> อีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเรือขนอาวุธของคุณเนี่ย รัฐบาลคุณตัดสินใจว่าปืนนั่นจำเป็นในฝรั่งเศสมากกว่า คุณและหน่วยคุณจะต้องเอามันไปยุโรปโดยเรือลำแรกที่หาได้นะ
แล้วการเดินทาง ชีวิตพวกนั้นสูญเปล่าฟรีๆเลย
นั่นไม่ใช่หน้าที่ผมรู้ว่าคุณที่จะพูด คำสั่งคือคำสั่ง
คุณหมอครับ
เดินต่อไป
หมู ไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกนะ
ผมไม่ต้องฟังคำสั่งพวกเบลเยียมนะครับ
นี่ ยังอยากเก็บฟันไว้เคี้ยวข้าวหรือเปล่า ตบดิ้น
ผมอย่ามาบอกลาหมอครับ
ฉันยินดีที่รู้จักคุณทั้งคู่เลยค่ะ
ดีครับ
เฮเลนาคุณคุยต่อนะผมจะอยู่ที่นั่นนะ
ผมจะช่วยถือกระเป๋าเอง
อ๋อ
ช่วยเธอถือกระเป๋าเสียไอ้หมูแม่แกเลี้ยงมาดีหรือเปล่าแม่ต้องให้บอกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหัวพุ่งไปนู่นนะไป อืม
ขาเดี่ยง
ผม
ไม่ได้
พยายามอธิบายกับเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่ฟังเลยครับ
มันต้องเป็นไปนะ คุณล่ะสบายดีนะ
ก่อนจะได้พบคุณเนอะ ผมนึกว่ากำลังเป็นคนที่ตัวเองนับถือ ตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้ว ผมรู้สึกแย่มากเลยจิตใจผมนะ
นั่นเป็นโรคที่ผมก็รักษาไม่ได้ ผมว่าคุณต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ
ผมไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดีครับ
คุณได้เริ่มแล้ว ผมจะคิดถึงเรือคุณเสมออาวุธเคลื่อนที่พร้อมจะปลิดชีพ ถึงกระนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงมัน ใช่ไหมล่ะเราใช้มันช่วยชีวิตใช่ไหม
ชีวิตของซัฟเฟสเต้ครับ
ได้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมันก็ดีต่อเรานะ
ฉันจะไปรอที่บาร์ เปรี้ยวปาก
ขอได้รับความขอบคุณจาก ซี วี ดี International มาณโอกาสนี้นะครับ สวัสดีครับ